เยจิตตังสัญญเมสันติ โมขันติมาละบันทนา ติณโอกาสบัดนี้ จะแสดงพระธรรมเทศนา เป็นธรรมกถา อนุโมทนา เทศศรัทธาสาธุชน มาร่วมใจกันสวดมนต์ไหว้พระ สมาทานศีล ตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรม เนื่องในวาระวันพระได้เวียนมา เดือนนี้วันพระ มีหลายวัน กล่าวคือมีทั้งวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ แล้วก็ แรมค่ำแรม14แรม10แรม14แล้วก็ขึ้นค่ำ ซึ่งเรียกกันว่าเป็นวันพระ ตามปัก หมายถึง วันเดือนจะครบที่สมบูรณ์ก็คือจะต้องเป็น ขึ้น1 ค่ำ ตามหลักคำนวณ ทางจันทรคติ คณะธรรมยุตจึงถือ เอาคติ ที่พระจันทร์ มารวมกันเป็นขึ้น1 ค่ำเด้อ ถ้าวันไหนไม่ตรงกันก็ เป็นขึ้นค่ำ หรือแรมค่ำโดยเฉพาะก็คือ วันพระตามปักก็จะตกเอาวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ญาติโยมใครมีเวลาก็มา รักษาสวดมนต์รักษาศีลฟังธรรม ซึ่งถือว่าเป็นวันพระ วันประกอบคุณงามความดี ทางพุทธศาสนา อีกวันหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ ก็เป็นวันสวดมนต์ไหว้พระ พิเศษเพื่อ อนุโลมญาติโยม ที่มีภารกิจ ว่างภารกิจวันอาทิตย์ มาประกอบกิจ ทางศาสนา ทางวัดก็ได้เปิดให้ ญาติโยมมา สวดมนต์ไหว้พระและฟังธรรม ก็ถือว่าเป็นการ เพิ่มบุญเพิ่มกุศล โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ได้ปรารภ นำธรรมะเรื่องกับ จิตภาวนา เพราะว่าเวลานี้ความหมายของจิตภาวนา มีการใช้กัน ในโอกาสต่างๆ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะทั้งราชพิธี และพิธีธรรมดา ทางการ ราชการและคณะสงฆ์ ให้ประชาชน และภิกษุสามเณร เจริญพระพุทธมนต์ ท้ายต่อด้วยเจริญจิตภาวนา จึงมีคนสงสัย การเจริญจิตภาวนาทำอย่างไร หรืออย่างไรที่เรียกกันว่าจิตภาวนา เมื่อวานได้ พูด ครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าญาติโยมทั้งหลายหลายท่านในที่นี้ยังไม่ได้มา ก็จะได้นำมากล่าว เพื่อได้เข้าใจ นำไปสอนลูกหลาน ให้รู้ว่าเวลานี้ ทางราชการ และสำนักพระราชวัง ท่าน ให้เจริญจิตภาวนาเจริญพุทธมนต์ เพราะว่าการเจริญพุทธมนต์ก็ดีเจริญจิตภาวนาก็ดี เป็นบุญกุศลพิเศษ กล่าวคือเป็นการ ทำบุญ ในด้านจิตใจ ไม่ต้องเสีย ทรัพย์สินเงินทอง เพียงแต่เตรียมใจ แล้วก็ ปรับร่างกาย และวาจา มาสวดมนต์ไหว้พระถวาย พระเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์จักรี การเจริญจิตภาวนาก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธิ การทำสมาธิเราเรียกกันหลายอย่างเวลานี้ เรียกกันว่าทำกรรมฐานบ้าง การเจริญวิปัสสนาบ้าง ชื่อเหล่านี้เป็นชื่อของการเจริญจิตภาวนา จิตภาวนาก็คือทำจิตให้สงบ จิตสงบก็คือให้จิตมีสมาธิ ทีนี้จิตคนเราเนี่ย จะให้มีสมาธิก็ต้องมีอุบายวิธีหลายอย่าง เช่นมีการเจริญพระพุทธมนต์ เจริญพระพุทธมนต์ก็คือให้ใจส่งไปถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้นึกถึงสิ่งที่เป็นส่วนดีๆของพระพุทธเจ้าของพระธรรม และพระสงฆ์ เพื่อให้จิตนั้นรวม เพื่อให้จิตนั้นรวมให้นิ่ง แล้วก็จะเกิด สมาธิ เมื่อมีสมาธิแล้วเราไม่อยู่เพียงแค่สมาธิ เจริญต่อไปก็จะเป็น เกิดวิปัสสนา ชื่อของการทำสมาธิ เมื่อวานได้พูดถึง ฌานและ การเจริญปัญญา การทำฌานก็คือการทำสมาธิ แต่ว่าทำด้วยการให้จิตใจให้สติ เพ่งอยู่ที่ อารมณ์ของ อารมณ์ของ กรรมฐาน ให้สติมาอยู่ที่อารมณ์ของกรรมฐาน เช่นสติปัฏฐานสี่ ให้มาอยู่ที่กายเวทนาจิตและธรรม อย่างนี้เราเรียกกันว่า เจริญฌาน ให้จิตให้ความรู้สึก ให้สติมาอยู่ที่ใจกำหนดที่ลมหายใจ หรือที่กายเวทนาจิตธรรม นอกจากนั้น จิตภาวนายังมีความหมายไปถึงการพัฒนาจิตใจ การพัฒนาจิต การพัฒนาใจ เพื่อให้ดี จิตใจคนเราจะดีก็คือต้องมีการพัฒนา ให้มีคุณธรรม ให้มีจริยธรรม คุณธรรมและจริยธรรม เวลานี้เป็นที่ปรารภกันมาก ความจริงจริยธรรมหรือคุณธรรมก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้า เช่น ความมี ความอดทน และความเป็นคนมีเหตุมีผล มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความอุตสาหะ มีเมตตา มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ มีความสามัคคี มีกตัญญูกตเวที ตลอดจนถึงการประหยัดมัธยัสถ์ รวมทั้งมีสติสัมปชัญญะ ความยุติธรรม ความอดกลั้น ความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ตลอดจนถึงการไม่เห็นแก่ตัว การทำตัว ซึ่งเวลานี้ก็คือมีศัพท์พิเศษ นั่นก็คือจิตอาสา จิตอาสาก็คือเป็น จิตคนที่มีจริยธรรมและคุณธรรมนั่นเอง โดยเฉพาะในยุคที่ สังคมไทยเวลานี้ต้องการความช่วยเหลือ ในระหว่างกันและกัน ระหว่างญาติพี่น้องระหว่างคน ไทยและคนทั่วไป นั่นก็คือเกิดจากภัยน้ำท่วม เวลานี้ภัยน้ำท่วม ระบาดไปทั่ว ไม่เพียงเฉพาะประเทศไทย ประเทศอินเดียประเทศอเมริกาประเทศจีน ประเทศบ้านเล็กเมืองน้อย เกิดอุทกภัย นอกจากอุทกภัยแล้วก็ยังเกิดอัคคีภัย อัคคีภัยก็คือไฟป่า ไฟป่าที่เกิดในต่างประเทศเนี่ยไหม้เป็นหมื่นๆไร่ คนเดือดร้อนสัตว์เดือดร้อน ภัยเหล่านี้ก็คือต้องการความช่วยเหลือในระหว่าง มนุษย์ด้วยกัน ในประเทศไทยก็คือเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้ เวลานี้คือทางเหนือและอีสาน เดือดร้อนมาก เกิดจากน้ำโขงขึ้น หลายเมตร ตลอดจนถึง เชียงใหม่ เชียงรายแพร่น่าน ลามมาจนถึงสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตร อุตรดิตถ์ ใกล้มาถึงนครสวรรค์ เวลานี้ก็คือเตรียมต้อนรับ นับตั้งแต่เนี่ยกรุงเทพไทย สิ่งเหล่านี้ถือว่า เป็นภัยที่เกิดจากธรรมชาติทำให้คนเดือดร้อน แต่ก็น่าชื่นชมคนในประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชาวต่างประเทศที่มาอยู่ด้วย ร่วมใจกัน ร่วมใจ ช่วยภัยน้ำท่วม คุณธรรมอย่างนี้เขาเรียกกันว่า จิตอาสา คือมาจากจิตใจที่มีความเมตตา มีความเสียสละ คุณธรรมเหล่านี้เรียกกันว่าจิตอาสา เป็นคุณธรรมที่ทำให้คนเป็นคนดี ยังมีผู้ประพันธ์ว่า จริยธรรมนำทางสู่สาง ทางสว่างชีวิต จะประเสริฐประสบ พบสุขสาร สบายกายสบายใจ ให้ชื่นบาน ปลอดภัยพานบั่นทอนทุกข์ร้อน กาย จริยธรรมนำเลิศประเสริฐศรี คือวิถีวินัยวิสัยสวย มันคาคุณจนค้ำชีพอำนวย เครื่องมือช่วยชีวิตพิชิตชัย ทำตามจริยธรรมย่อมงามง่าย ความยากเย็นเข็นย้ายมาลายใส อุปสรรคปัญหาจะปลาไป ลาบลื่นคลองว่องไว ได้บวร จริยธรรมนำพาภัยปลอดโรคภัยแพทย์ เล็ดลอด ถูกทอดถอย สบายดีชีวินนั่งกินนอน มิเดือดร้อนรำคาญ บานนุทวง ทำอะไรให้มีจริยธรรม และจะมีต้องมาทำให้เกิดความห่วง ละเมิดผิดวิถานสามานบ่วง ไร้ใครจักทักท้วงล่วงประจาน จริยธรรมคลอง ของศีลสัตว์ ผู้ใดที่ปฏิบัติ เป็นมาตรฐาน ชีวิตจะโชติช่วงชัชวาล ตลอดไกลตลอดกาลนิรันดร เนี่ยจริยธรรมถือว่าเป็นคุณธรรม ที่ดีงาม ส่วนคุณธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ จิตอาสา นี่ท่านก็กล่าวไว้อย่าง น่าฟัง ชีวิตจะโชติช่วงชัชวาลตลอดกาล ตลอดไกลตลอดกาลนิรันดร หากมีคุณใดในโลกกล้า ทรงคุณค่ายิ่งใหญ่ไม่สาบสูญ คุณธรรมนำจิตอาสาเทิดทูน ช่วยเกื้อกูลคลายทุกข์สุขล้นใจ เกิดเป็นคนมีจิตอาสาตามหาฝัน ช่วยคนคือรางวัลอันยิ่งใหญ่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ พี่น้องไทยจะสุขจะหายจนล้นแผ่นดิน นี่คือความหมายที่เรียกว่าคุณธรรม ที่ทำให้คนมีจิตอาสา รู้จักช่วยเหลือกันในเวลา มีภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานี้ ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ควรแก่การอนุโมทนา เป็นกิจกรรมที่ควรอนุโมทนา แต่ทั้งนี้ก็คืออยู่ที่การฝึกจิต ทำจิตให้เป็นจิตอาสา ทำให้จิตมี ความเมตตากรุณา การทำจิตให้มีความเมตตากรุณา ทำจิตให้มีความเสียสละ ทำจิตให้สงบนิ่ง เราเรียกกันว่าการเจริญจิตภาวนา หรือการพัฒนาจิต ถามว่าทำไมจึงต้องพัฒนาจิต ทำไมจึงต้องเจริญจิตภาวนา เพราะว่าจิตของคนเรานี้ ถ้าไม่พัฒนา ก็เป็นไปโดยธรรมชาติ กับสิ่งแวดล้อมที่มาทำให้จิตใจเนี่ย คล้อยไปตาม เกิดโลภะโทสะโมหะ พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เพราะเหตุนั้นก็คือเนี่ย จะฝึกจิตให้ทำดีก็ต้องฝึกจิตให้ดี เหมือนชาวบ้านเขาจะ ใช้ช้างใช้ม้าเขาก็ต้องจับช้างจับม้าเนี่ยมาฝึกมาหัด ให้มันเป็นงาน แม้แต่ลิงเสือก็เช่นเดียวกัน ลิงที่เอามาเล่นละครได้ก็เอามาฝึกหัดเล่นละคร ฝึกหัดให้มันเชื่อง เสือที่อยู่ในป่าดุร้าย ที่เขาทำให้หายดุร้ายก็คือมาฝึกมาหัดมาขัง จิตใจคนเรานี่ก็เหมือนกัน ถ้าไม่ฝึกไม่หัดก็เหี้ยมโหด บางคนก็ฆ่าลูกบางคนก็ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ เนี่ยธรรมชาติของจิตที่ไม่ได้รับการอบรม เพราะเหตุนั้นท่านจึงบอกว่า จิตนี้เป็นธรรมชาติเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตามพุทธภาษิตที่ว่า ผันดนังจะพลังจิตตัง ดุละขังทุนนิวารณัง อุชุงกโลติเมธาเว อุสุกาโลวเตชนัง วาริโชวทะเลคิโต โอกโมกตอุปโต ปริพันธนินังจิตตังมาละเทยัง มหาตเว ซึ่งแปลว่าเนี่ยธรรมชาติของจิตเนี่ย มันกลับกรอกมันดิ้นรนอยู่เสมอ ดิ้นรนอยู่เสมอ รักษาก็ยากห้ามก็ยาก ห้ามยาก ยากเหมือนอะไรเหมือนคนที่ ช่างศรจะทำศรให้ตรงมันต้องใช้เวลาดัด ใช้เวลาดัด จึงจะทำลูกศรให้ตรง เช่นเดียวก็ เอาลิงมาเล่นละคร ก็ต้องจับมา ไว้เป็นเวลานานฝึกมาหัด รู้จักให้กินอาหารรู้จักให้ลดอาหาร ทรมานไม่ให้กินอาหาร แล้วก็ต่อมาลิงมันก็เชื่อง พอลิงเชื่องก็สอนให้มันทำ ถ้ามันไม่ทำก็ไม่ให้อาหาร มันรู้ว่าได้กินอาหารมันก็ต้องทำ เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเขาจะฝึก วิธีฝึกลิงให้เชื่องก็ต้อง ฝึกหัด จิตเรานี่ก็เหมือนกัน ที่ดิ้นรนก็เพราะเป็นไปตามอำนาจของสิ่งที่เรียกกันว่า ทำให้จิตดิ้นรนหรือกวัดแกว่ง ทางศาสนาเรียกกันว่านิวรณ์ นิวรณ์ก็คือตัวชักนำ จิตไม่ให้ปกติ เช่นกามฉันให้นึก มันก็ชอบไปนึกแต่ในสิ่ง ที่ชอบ สวยๆงามๆอยากสวยอยากงามก็ทำให้เดือดร้อนต้องเปลืองเงินเปลืองทอง คนที่ไม่พอใจก็คิดอาฆาตพยาบาท คิดฟุ้งซ่านหาวิธี ที่เรียกกันว่า อุทธัจจกุกุจจะ จิตฟุ้งซ่าน รำคาญ ตลอดถึงความลังเลสงสัย พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า พระมาหลอกเราหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือเป็นอุปสรรคของการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็คือ ต้องยกจิต ไม่ให้นึกไปถึงเรื่องเหล่านั้นให้นึกแต่เรื่อง ที่เป็นความดี ที่เรียกกันว่ามีอนุสติ พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ให้นึกแต่เรื่องที่เป็นดีๆหรือนึกถึง สภาพความเป็นจริงของร่างกาย ของตัวเองให้สติมาอยู่ที่ กายเวทนาจิตและธรรม ความรู้สึกนึกคิดก็จะมารวมอยู่ที่นี่ เพราะเหตุนั้นในเวลาที่เหลือนอกจากนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำความสงบเจริญจิตภาวนา ด้วยการให้เว้นจาก อุปสรรค และอันตรายที่ทำให้จิตไม่สงบ ที่เรียกกันว่านิวรณ์ห้า กามฉันพยาบาท เถนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา ให้สติมาอยู่ที่กาย เวทนา จิตหรือธรรม หรือลมหายใจเข้าและออก หรือที่องค์ภาวนาพุทโธ หายใจเข้าให้นึกถึง พุท หายใจออกโธ พร้อมกับน้อมใจถึงพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ใจอยู่กับความรู้ ให้ใจอยู่กับความตื่น ให้ใจเบิกบาน ไม่คิดไปในเรื่องอื่น ให้ความรู้สึกนึกคิด คือมากำหนดที่กายเวทนาจิตธรรมดังกล่าว ตามสมควรแก่เวลาด้วยประกาศนี้